เรื่องการเมืองไทยตอนนี้เนี่ยกำลังร้อนแรงเลยนะครับ โดยเฉพาะเกมการเมืองที่เดิมพันสูงมากๆ กับสัญญาณยุบสภาที่อาจจะเปลี่ยนทุกอย่างไปเลยก็ได้ เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ เอาละครับ เรามาเริ่มดูกันที่ไทม์ไลน์สำคัญสำคัญกันก่อนเลยดีกว่า เพราะว่าไทม์ไลน์นี่แหละ คือหัวใจที่จะทำให้เราเข้าใจเกมทั้งหมดนี้ได้ จะเห็นเลยว่าแต่ละวันเนี่ยมันมีความหมายซ่อนอยู่หมดเลย ทีนี้ไอ้สัญญาณวันที่ 12 ธันวาคมเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่ามันไม่ใช่แค่การปักหมุดวันเลือกตั้งเฉยๆนะ แต่นี่มันคือการเปิดเกมรุกทางการเมืองแบบเต็มตัวเลย เป็นหมากที่คิดมาแล้วอย่างดี เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มมาจากคำพูดของนายกอนุทินชาญวีรกูล ที่บอกกับคนในพรรคว่าให้เตรียมตัวฟังสัญญาณในวันที่ 12 ธันวาคม คือแค่ประโยคเดียวสั้นๆ เนี่ยแหละครับ โอ้โห สะเทือนไปทั้งวงการการเมืองเลย ทุกพรรคต้องรีบตั้งการ์ดเลย เพราะดูเหมือนว่าการเลือกตั้งจะมาเร็วกว่าที่คิดกันไว้เยอะ คำถามก็คือ แล้วทำไมต้องเป็นตอนนี้ ทำไมรัฐบาลถึงเลือกเดินเกมในช่วงเวลานี้พอดี เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า ความได้เปรียบของรัฐบาลมันอยู่ตรงไหน คือในโลกการเมืองเนี่ยนะครับ มันจะมีศัพท์คำหนึ่งที่เรียกว่า incumbent advantage หรือแปลง่ายๆ ก็คือ ความได้เปรียบของคนที่เป็นรัฐบาลอยู่นั่นแหละครับ พูดง่ายๆ ก็คือ คนที่กุมอำนาจอยู่เนี่ยจะสามารถกำหนดจังหวะเกมได้หมดเลย ว่าจะเลือกตั้งเมื่อไหร่ ตอนไหนที่ตัวเองได้เปรียบที่สุด พอมาดูตารางนี้แล้ว จะเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับว่า ความพร้อมของสองพรรคหลักเนี่ยมันต่างกันราวฟ้ากับเหวเลยจริง ๆ คือฝั่งภูมิใจไทยเนี่ยนะคะเขาเตรียมมาพร้อมหมดแล้ว ทั้งเรื่อง primary vote ทั้งทรัพยากรต่างๆ แต่ตัดภาพมาที่พรรคประชาชนสิครับ โอ้โห เรียกว่าโดนบีบด้วยเวลาอย่างหนักเลย ต้องเร่งทำทุกอย่างให้ทัน ซึ่งนี่แหละครับ คือผลของการที่รัฐบาลเป็นคนคุมเกม ทีนี้มาถึงส่วนที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์ของเกมนี้เลยก็ว่าได้ นั่นก็คือการเอาเรื่องประชามติรัฐธรรมนูญ มาใช้เป็นเครื่องมือครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่ามันทำหน้าที่เป็นกับดักทางการเมืองที่แยบยลแล้วก็ซับซ้อนมากๆเลยล่ะครับ หัวใจสำคัญของกับดักที่ว่าเนี่ยมันอยู่ที่ตัว MOA หรือบันทึกข้อตกลงนี่แหละครับ คือจากที่เคยเป็นเหมือนสัญลักษณ์ว่า รัฐบาลกับพรรคประชาชนจะจับมือกันทำรัฐธรรมนูญใหม่นะ ตอนนี้ MOA กลับกลายเป็นอาวุธที่รัฐบาลเอามาใช้กดดันฝ่ายค้านซะเอง แล้วตารางนี้จะทำให้เห็นภาพดาบสองคมที่ว่าชัดเจนเลยค่ะว่าทำไมพรรคประชาชนถึงเจองานยาก ลองคิดดูนะครับ ไม่ว่าจะออกทางไหนก็เจอความท้าทายหมดเลย ถ้าประชามติผ่าน โอเค ได้หน้าได้เครดิตไป แต่ต้องลงเลือกตั้งทันทีเลยนะ ทั้งๆที่ยังไม่พร้อม แต่ถ้าประชามติล้มล่ะ ก็อาจจะบอกได้ว่าเราถูกหักหลัง แต่ในขณะเดียวกันก็เสี่ยงที่จะโดนโยนบาปว่าเป็นตัวสร้างความขัดแย้งทางการเมืองเหมือนกัน เห็นไหมครับ เดินลำบากจริง ๆ พอรัฐบาลโยนหมากนี้ลงกระดานปุ๊บ ก็กลายเป็นว่าตอนนี้พรรคประชาชนต้องเข้าสู่โหมดวิ่งสู้ฟัดเลยครับ คือต้องแข่งกับเวลาที่มันเหลือน้อยลงไปทุกทีทุกที ความท้าทายที่พรรคประชาชนเจอนี่มันมารอบบ้านเลยนะครับ ไหนจะเรื่องกฎหมายที่ต้องทำ primary vote ให้เสร็จทันเวลา ไหนจะเรื่องการระดมทุนที่ปกติก็ต้องใช้เวลาอยู่แล้ว แต่นี่ต้องทำให้เร็วขึ้นอีก แถมยังเสี่ยงที่จะส่งผู้สมัครลงไม่ครบทุกเขตอีกด้วย ที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือการถูกบังคับให้ต้องเล่นเกมหาเสียงในประเด็นรัฐธรรมนูญเป็นหลัก ซึ่งมันอาจจะไปกลบประเด็นเรื่องเศรษฐกิจ เรื่องปากท้องที่คนส่วนใหญ่กำลังสนใจอยู่ก็ได้ แต่ในวิกฤตมันก็มักจะมีโอกาสซ่อนอยู่เสมอเหมือนกันนะครับ ถ้าพรรคประชาชนพลิกเกมได้ สามารถสื่อสารให้คนรู้สึกได้ว่านี่คือการถูกรังแกทางการเมืองนะ นี่คือการถูกหักหลังนะ โห อันนี้อาจจะจุดกระแส sympathy vote หรือคะแนนสงสารขึ้นมาได้แบบถล่มทลายเลย ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าการปลุกพลังมวลชนแบบนี้เป็นสิ่งที่พรรคแนวนี้ถนัดอยู่แล้วด้วย เรื่องทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยมันก็พาเรามาถึงคำถามสำคัญสุดท้ายครับ ว่าเกมที่รัฐบาลเดินอยู่เนี่ยมันคือการเดินหมากเพื่อรุกฆาตแบบเหนือชั้นจริง ๆ หรือว่ามันเป็นเกมที่เสี่ยงเกินไป จนอาจจะย้อนกลับมาเข้าตัวเองได้ ดังนั้นนะครับสิ่งที่เรากำลังจะเห็นเนี่ยมันจะไม่ใช่แค่การเลือกตั้งที่แข่งกันด้วยนโยบายธรรมดาธรรมดาแล้ว แต่มันคือการปะทะกันของการเมืองแบบบ้านใหญ่ที่ทับทรัพยากรพร้อม กับการเมืองของคนรุ่นใหม่ที่ขับเคลื่อนด้วยกระแสความเปลี่ยนแปลง ซึ่งเป็นสองขั้วที่แตกต่างกันสุดๆเลย ใช่เลยครับ มันคือการต่อสู้กันของสไตล์การเมืองสองขั้วที่ต่างกันโดยสิ้นเชิงเลย ฝั่งหนึ่งคือการเมืองแบบดั้งเดิม ที่พรั่งพร้อมไปด้วยทัพทรัพยากร มีโครงสร้างที่แข็งแกร่ง กับอีกฝั่งหนึ่งที่อาศัยพลังมวลชน ความต้องการที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลงเป็นตัวขับเคลื่อน และเมื่อหมากทุกตัวถูกวางลงบนกระดานในวันที่ 12 ธันวาคม คำถามสุดท้ายที่ยังคงค้างอยู่ก็คือ บนกระดานหมากรุกการเมืองที่เดิมพันสูงลิบขนาดนี้ ใครกันแน่ที่จะเป็นคนเดินหมากสุดท้ายที่ตัดสินเกม บอกได้เลยว่าเกมนี้ยังไม่จบครับ และอะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอ